สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นการทำนายผู้ที่เกิดในราศีธนูนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน เอ่อ การทำนายครั้งนี้เป็นการดูทุกเรื่องนะคะ รวมๆกัน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ใบแรกกันเลย ใบแรกได้ใบนี้นะคะ เอ่อ ขึ้นมาก็หมายความว่าช่วงนี้เนี่ยชาวพิจิก เอ้ย ขอโทษค่ะ ชาวธนูในเดือนพฤศจิกนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ว่าคุณเนี่ยช่วงนี้จะได้พบปะผู้คนเยอะนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปติดต่อทั้งธุระเรื่องส่วนตัวนะคะ ถ้าเราไม่ไปหาเขา เขาก็จะมาหาเรานะคะ ไพ่มันขึ้นแบบนี้ค่ะ สองใบอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าทั้งคุณ มีทั้งคุณต้องเดินทางติดต่อกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ทั้งผู้อื่นเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่จะบอกว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยให้ผลแบบไหน เรียกว่า เอ่อ ไม่ได้ให้ผลดีนักนะคะ คือให้ผลในทางกลางๆนะคะ อาจจะไม่ได้แย่ แต่บางครั้งทำให้เราหงุดหงิดใจ เช่นว่าเราอาจจะต้องไปเจอคนที่เรา ไม่ค่อยชอบใจนักนะคะ ไม่ค่อยถูกชะตานัก แต่จำเป็นน่ะ จำเป็นที่จะต้องไปหาเขา หรืออีกอย่างนึงคือเขาต้องมาหาเรา แล้วเราจำเป็นต้องต้อนรับนะคะ ไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้ ก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ เอ่อ เป็นไปตามไพ่อย่างที่บอกนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องต้อนรับคนที่คุณไม่ถูกชะตานัก ไม่ชอบนักนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณเนี่ยเก็บอารมณ์หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพิงเขานะคะ อ่า ไพ่มันขึ้นมา ก็แสดงว่าช่วงนี้อาจจะต้องพบปะคนเยอะนะคะ ไพ่ถึงไพ่ เอ่อ ไพ่ถึงขึ้นมาเป็นช่วงแรกเลย เรื่องการงาน เห็นไพ่แล้วอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าปัญหาน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆหน่อยนะคะ หรือว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณกังวลเกี่ยวกับงานเนี่ย ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่คุณคาดคิดไว้แล้วแหละ แต่คุณอาจจะไม่คิดว่ามันจะ มันจะมากขนาดนี้ หรือมันจะเรื้อรังขนาดนี้นะคะ หรือว่าได้รับผลกระทบเยอะนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ต่อให้มันเป็นไพ่ที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีอุปสรรคเยอะนิดนึงนะคะ แต่ไพ่ที่มาประกอบกันเนี่ย เขาจะบอกว่าในปัญหาที่คุณเจอนะคะ มันจะมีทางแก้ปัญหา หมายความว่าปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาที่คุณคิดหาทางไม่ออกมาตั้งนานแล้วอะค่ะ ไม่รู้จะแก้ ไม่รู้มันจะเจอมันยังไง จะทำมันยังไงนะคะ แต่พอคุณเจอปัญหาหนักๆครั้งเนี้ย หรือปัญหาครั้งเนี้ยที่คุณได้เจอนะคะ มันจะทำให้คุณรู้จักเรียนรู้อะค่ะ ทำให้คุณหาทางแก้ปัญหาได้ เอาเป็นว่า เป็น เรียกว่า เป็นการเรียนรู้จากความเจ็บปวดประมาณนั้นนะคะ ก็คือถ้าคุณเจอปัญหาอะไรในช่วงนี้เนี่ย ถ้าคุณแก้ปัญหาอันนี้ได้เนี่ย บางครั้งมันจะเหมือนกับพลิกล็อกอะค่ะ ปลดล็อกเลย ไอ้สิ่งอะไรที่คุณแบบ หาทางออกไม่ได้เนี่ยนะคะ คุณก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ คนเราเหมือนเคยลองผิดพลาดนะคะ ลองผิดพลาดสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการเท่ากับการเรียนรู้นะคะ ก็คือไพ่บอกว่า เอ่อ เหมือนกับถ้าคนไม่เคยทำอะไรผิดใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้ว่าถูกเป็นยังไง แต่สำหรับคนเนี้ยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณเนี่ย การลองผิดในครั้งนี้ของคุณเนี่ย เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ รู้ว่าผิดอย่างนี้ ทำแล้วมันมีปัญหาแบบนี้ ทำให้คุณเจอทางออกที่ดีกว่าค่ะนะคะ เพราะว่าต่อให้ไพ่ใบแรกจะขึ้นมาว่ามีปัญหา แต่ไพ่ใบที่สองเนี่ยมันแปลว่าทางเลือกนะคะ ก็หมายความว่าปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันเปิดโอกาสให้คุณได้เจอทางเลือกใหม่ๆนะคะ ถ้าเรื่องการงานอาจจะหมายถึงว่าถึงเวลาที่คุณ ยุตินะคะ จบ กับที่เก่าได้ไปเริ่มที่ใหม่นะคะ แต่ที่เก่าเนี่ยต่อให้มันไม่ดียังไง สิ่งหนึ่งที่ให้ไว้คือประสบการณ์นะคะ ให้คุณได้ลองผิดลองถูก เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่าอะไรอะไรที่คุณเจอมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันแย่ๆน่ะ ไพ่บอกว่ามันเป็นประสบการณ์นะ ให้คุณได้เรียนรู้เพื่อที่นำไปสู่การทางออกที่มากขึ้นนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าทำให้คุณมีตัวเลือกมากขึ้นนะคะ อาจจะหมายถึงประสบการณ์ที่เราเยอะนะคะ จากการลองผิดลองถูกมานะคะ ก็หมายความว่า เอ่อ เรื่องงานชาวราศีธนูนะคะ ก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ แล้วก็หมายถึงโอกาสที่จะ <coughs> มีหลายที่ให้เลือกนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ รู้สึกว่าเวลาเราดูไพ่นะคะ ราศีที่ติดติดกันเนี่ย บางครั้งจะมีบางเรื่องที่ตรงๆกันนะคะ อืม ต่อไปเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีเช่นกันนะคะ แต่อย่างที่เคยบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ไพ่ที่เรียกว่า เอ่อ ได้แบบฟลุกๆนะคะ จะได้อะไรมาเนี่ย มันหมายถึงว่าอันนั้นน่ะ มันคือ การสิ่งที่คุณได้ลงทุนทำไป แล้วมันเห็นผล มันได้ผลตอบแทน มันจึงขึ้นใบนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องทุกเรื่อง ถ้าเรื่องการงาน ก็หมายความว่า คุณต้องมีการวางแผน คุณต้องไปทำธุรกิจนะคะ หรือว่าคุณต้องมีการลงทุนนะคะ ค้าขายก็ได้ อะไรก็ได้ แล้วช่วงนี้มันให้ผลตอบแทนมานะคะ มันถึงขึ้นไพ่ใบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นไพ่แบบฟุกๆ ถูกรางวัล หรืออะไรเงี้ย หรือว่าของที่ได้มาแบบฟุกๆ มันจะไม่ใช่ใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้มาคือได้มาจากความภาคเพียรนะคะ ถ้าเรื่องของการเงินก็หมายถึงว่าอะไรที่คุณลงทุนทำไปเนี่ย ตอนนี้มันกำลังให้ผลนะคะ แล้วผลมันก็เป็นที่น่าพอใจ นะคะ อันนั้นคือส่วนที่ได้มา อันนี้คือส่วนที่คุณจะต้องเสีย ต่อให้คุณมีรายได้เข้ามาที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคนะคะ แต่มันก็ยังมีรายจ่ายยิบยิบย่อยๆเข้ามาเสมอค่ะ เหมือนมามือนึงไปอีกมือนึงนะคะ แปลว่ามีให้ใช้จ่ายแล้วกันนะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีให้เก็บมากนัก เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆอ่ะมาเรื่อยๆนะคะ นะ ก็ถือว่าก็ยังดีค่ะที่ยังมีรายได้เข้ามาเนาะ แต่ค่าใช้จ่ายก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ มาไม่หยุด เรื่องความรักพูดรวมกันเลยนะคะ สองใบ ความรักจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยชาวธนูนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องมีการ เอ่อ แยกกันอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าแยกกันอยู่แบบ เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไพ่มันหมายถึงเหมือนกับแบบว่าต้องห่างกันด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะ ด้วยความจำเป็นที่จะต้องไป อาจจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องเดินทางไปทำงาน ไปติดต่อธุระ หรือเขามีอะไรสักอย่างหนึ่งธุระปะปังนะคะ ทำให้เวลาที่จะอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ก็เลยจะทำให้รู้สึกห่างๆกันไป แต่การห่างๆเนี่ยไม่อยากให้ตีเป็นแง่แง่ไม่ดีนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาเนี่ยว่าห่างๆแบบอย่างห่วงๆ <laughs> ก็เหมือนว่าฝ่ายที่ไปก็ยังมีความห่วงใยของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อะค่ะนะคะ อันนี้เหมือนกับจากกันไปเพื่อประกอบอาชีพหรือเพราะหน้าที่การงานนะคะ มีเหตุจำเป็นให้ต้องห่างกันนะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยนะคะจะบอกว่าช่วง เอ่อ ที่ผ่านมาถ้ามีเจ็บออดๆแอดๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อาการแข็งแรงดีแล้ว สุขภาพแข็งแรงดีแล้วไม่ได้เป็นอะไร ก็แปลไปได้ว่าอาจจะมีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อาการป่วยหรืออาการเจ็บไข้ครั้งเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกออกแนวแบบอ่อนเพลียมากกว่านะคะ น่าจะหมายถึงการไม่สบาย ไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังสุขภาพช่วงนี้นิดนึงนะคะ แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะ อืม ให้ระวังเรื่องการดื่มกินด้วยนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องปัญหาท้องไส้อาหารเป็นพิษนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือไพ่สรุปใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา อย่างที่เคยบอกอะค่ะว่ามันไม่ใช่ไพ่ร้าย แต่มันก็ไม่ใช่ไพ่แบบที่ดีมากนะคะ เป็นไพ่กลางๆ หมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรที่คุณจะทำนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ มันจะอยู่ลักษณะแบบว่าทรงๆนะคะ ถ้าจะดำเนินไปเนี่ยมันจะเป็นไปแบบช้าๆ ช้าๆนะคะ แล้วก็หมายถึงว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะนะคะ ค่อนข้างมีห่วงมีกังวลนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ หมายความว่าตอนนี้น่ะ เวลาคุณจะตัดสินใจอะไร คุณก็เหมือนกับว่าไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด เพราะมันยังติดอะไรอยู่เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณยังมีความเป็นห่วงความกังวลนะคะ หรือหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าทางด้านธุรกิจสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ มันอาจจะอยู่ในช่วง low season นะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมของมันตอนเนี้ยมันอาจจะไม่โดดเด่นมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ถามว่าเจ้าตัวต้องกังวลมากไหมก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า เอ่อทุกอย่างรอบตัวเรามันยังโอเคอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะออกไปในแนวแบบ ทุกอย่างออกแนวแบบช้าๆดำเนินไปอย่างเรื่อยๆนะคะ ไม่ปูดปาดไม่ เอ่อไม่รวดเร็วนะคะ ทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานความรัก จะอยู่ในลักษณะทรงๆ ถ้าจะมีพัฒนาการไปข้างหน้า คือไปอย่างช้าๆ แต่ก็ไม่ถอยหลังนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่ารวดเร็วดั่งใจเรานะอ่าต่อไปเป็นการ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะสรุปว่าธนู ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเราไม่ไปหาเขา เขาก็จะมาหาเรานะคะ หลายๆครั้งคุณอาจจะต้องเอ่อติดต่อหรือต้อนรับขับสู้คนที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่เคยชอบใจนักนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้ ให้ทำไปเถอะนะคะ เพราะว่า เอ่อ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ที่คุณจะต้องคุณจะต้องทำอะนะคะ เพราะว่าผู้ที่คุณติดต่อด้วยอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ หรือเขาอาจจะช่วยคุณได้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ส่วนเรื่องการงานเนี่ย มันขึ้นมาว่าอาจจะมีเหตุมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อกังวลนะคะ แต่ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยไพ่บอกว่ามันจะนำพามาสู่ ทางเลือกใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ว่า เอ่อช่วงที่คุณได้ลองผิดลองถูกเนี่ยช่วงเนี้ยมันตกตะกอนแล้วนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะ เลือกที่ใหม่นะคะ หรือว่ามีโอกาสตัดสินใจไปที่ใหม่ง่ายขึ้นนะคะ ก็หมายความว่ามันแปลว่าคล้ายๆกับผู้เชี่ยวชาญน่ะนะคะ ก็คือเราได้ลองผิดลองถูกมาสักพักหนึ่งแล้วเรามีประสบการณ์ นะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีทางเลือก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่คุณเจอในครั้งนี้มันจะทำให้คุณไปสู่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เหมือนกับพอเราเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรหนักๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะทำให้คุณได้เรียนรู้อะนะคะ เพื่อเปิดโอกาสไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การเงิน การเงินหมายถึง อะไรที่คุณลงทุนไปช่วงนี้มันให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ แต่ไพ่ไพ่เนี้ยอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว มันไม่ได้ไพ่ที่แบบได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ มันต้องเกิดจากการลงทุนลงแรงนะคะ แล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ให้ผลช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ได้ เอ่อ ได้ผลตอบแทนกลับมา อันนั้นคือส่วนของรายได้ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เข้ามาไม่หยุดเหมือนกันนะคะ เหมือนเงินได้มาก็จะต้องถูกใช้ถูกจ่ายออกไป อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ๆ แต่มาเรื่อยๆอะค่ะ เล็กๆน้อยๆ ก็เลยช่วงนี้ถึงมีเงินเข้ามาก็เอามาแล้วก็ใช้จ่ายออกไป อาจจะยังไม่สามารถเก็บได้นะคะ ส่วนความรักไพ่ความรักขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะบอกว่า เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยความรักของธนูอาจจะต้องมีการห่างไกลกันนะคะ อาจจะต้องมีการแยกจากกันนะคะ หรือทำให้เราต้องห่างกัน แต่ไม่ได้แปลว่าห่างกันเพราะโกรธกัน เอ่อ มีปัญหากันนะคะ ไพ่มันขึ้นว่าเหมือนกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยต้องจากไปเพื่อที่จะไปทำธุรกิจธุระปะปังหรือต้องไปติดต่อ เอ่อ ไปติดต่องานนะคะ ก็เลยทำให้ห่างไกลกัน แต่ว่าคนที่ไปเนี่ยเขาก็ไปแบบมีห่วงนะ คือถึงจะจากกัน ถึงจะห่างกันเนี่ย ก็ยังมีความห่วงหาอาทรนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวเหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งต้องไปทำงานเนี่ย แต่ก็ยังห่วงคนที่บ้านอยู่ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยสำหรับคนที่เป็นไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะมันขึ้นเหมือนกับว่าภาพมันไม่สดใสอะค่ะนะคะ ก็คือถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ดูแลตัวเองดีๆ ส่วนใครที่เป็นอะไรเนี่ยก็ต้องหาหมอนะคะ รักษาให้หายแต่เนิ่นๆ เพราะมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ โรคน่ารำคาญนะคะ ทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียนะคะ ไพ่ใบนี้ให้ความรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังเรื่องอาหารเป็นพิษ เรื่องอาหารการกินนะคะ การดื่มกินช่วงนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องอีกใบหนึ่งที่ไพ่สรุปขึ้นมาก็หมายความว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันอยู่ออกในแนวแบบ slow motion นิดนึงนะคะ หรือไม่เป็นแบบไม่รวดเร็ว จะทำอะไรช่วงนี้อาจจะไม่ได้ให้ผลอย่างเร็วนักนะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ จะเป็นเรื่องของการติดต่อทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องรอฟังผลนานนิดนึงนะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองจะตัดสินใจทำอะไรช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่เด็ดขาดนักนะคะ เพราะมันมีเรื่องให้เป็นห่วง เรื่องให้พะวงนะคะ หรือยังติดปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆที่เรายังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ นะคะ ไพ่ใบนี้ ก็สรุปคร่าวๆเป็นแบบนี้ค่ะของชาวราศีธนู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ